thangchiwit พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมอบข้อคิด ความหวัง และกำลังใจ ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า
คุณฟังครับและข้อคิดในวันนี้ที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ขอพูดถึงเรื่องความสำเร็จคือการดำเนินชีวิตให้มั่นคง คุณฟังครับเมื่อแก้ไขปัญหา ฟันฝ่าอุปสรรคได้ความสำเร็จก็มักจะตามมา แล้วเรื่องความสำเร็จคนเราก็มักเข้าใจผิดว่าจะต้องรวยเสมอไปนะจะต้องมีเงินเยอะแยะมากมาย จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับความสำเร็จที่แท้จริงนั่นก็คือการดำเนินชีวิตของตนเองให้มั่นคง อย่างใครสักคนนะครับอยากจะมีเงินหมื่นล้านพันล้านโอ้โหเรียกได้ว่าตัวเลขสูงกันเลยทีเดียวนะครับ ถามว่าเขาจะได้เงินเยอะๆอย่างนี้แล้วจะทำยังไง น่าจะใช้เงินบริหารเงินอย่างนี้เป็นไหม ในเมื่อเขาไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะครับแล้วอยู่ๆก็ได้มาหรือเพียงแค่คิดแต่ยังไม่เคยลงมือทำ ในทางกลับกัน อาจจะต้องลงทุนหลายพันล้านถึงจะได้เงินหมื่นเงินแสนนะครับถึงจะได้เงินล้าน แล้วก็ต้องลงมือทำอย่างจริงจัง แต่ถ้าพลาดการลงทุนแล้วเสียหายขาดทุนไม่ได้กำไรก็คงจะหมดไปหลายพันล้านหลายหมื่นล้านเช่นกันนะครับอันนี้ต้องกุมขมับเลยทีเดียวตัวเลขเยอะจริงๆนะครับคุณฟังครับแน่นอนครับความสำเร็จกว่าจะได้มามันเป็นอะไรที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคอย่างมากมายความทุกข์ของคนเราแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันมีมากบ้างน้อยบ้างเยอะบ้างนะครับความทุกข์ของคนขับรถความทุกข์ของคนค้าขาย รับจ้างวันต่อวันเราไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกับความทุกข์นั้นๆหรือว่าความสำเร็จของคนเหล่านั้นได้เลย แน่นอนครับว่าความสำเร็จของมนุษย์ ให้เหมือนกันไม่ได้ เพราะที่มาของเราแต่ละคนต่างกันพื้นฐานต่างกันความสำเร็จของแต่ละคนจึงต่างกันด้วย และก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับบางคนก็อาจจะบอกว่าความมั่นคงของตัวเราความมั่นคงของตัวเองนั้นก็อาจจะพูดได้ว่า มีงานทำมีข้าวกิน3มื้อ แล้วก็มีชีวิตที่ดี ดูแลครอบครัวเลี้ยงลูกได้ ส่งลูกเรียนจนจบปริญญาตรีและอยู่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีที่สุดก็เป็นความสุขที่แท้จริงหรือเป็นความมั่นคงในชีวิตของเขาคนนั้นแล้ว คุณฟังครับความสุขอีกอย่างของเราแต่ละคนนั่นก็คือการปล่อยวางไม่ยึดติดกับอดีตไม่เครียดแค้นใครหรือว่าถ้ามีศัตรูก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงไปให้ไกลๆอย่าไปรุกรานเขาในวันที่เขามีโอกาส ชีวิตไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร เราเป็นตัวของเราเองก็พอ ถ้าหากสร้างความสุขได้โดยที่ไม่ต้องเบียดเบียนใครแล้วนั่นแหละครับคือความสุขและความสำเร็จในการดำเนินชีวิตให้มั่นคง คุณฟังครับทุกคนต่างก็มีปัญหาของตัวเองไม่ว่าจะทำอะไรที่ไหนก็ต้องมีปัญหาทั้งนั้น ผมชอบคำคำหนึ่งนะครับที่บอกว่า ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวเท่ากับความกลัวที่เรามี โอ้โหครับคุณฟังครับฟังแล้วสะกิดใจน่าดูเลยทีเดียวนะครับ คุณฟังครับเมื่อชีวิตของเราถูกสั่นคลอนด้วยความผิดหวังและการสูญเสียเราอาจสงสัยว่า องค์พระเยซูคริสต์นะครับองค์พระผู้เป็นเจ้ายังทรงอยู่กับเราไหม คำตอบจากพระคัมภีร์ชัดเจนนะครับปรากฏอยู่ในโรมบทที่8ข้อที่38ถึง39นะครับได้บันทึกไว้ว่า แม้ความตายหรือชีวิตหรือบรรดาทูตสวรรค์หรือเทพเจ้าหรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้หรือสิ่งซึ่งจะมีในภายหน้าจะไม่สามารถกระทำให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระเจ้าซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้คุณฟังครับองค์พระเยซูคริสต์อยู่กับเราเสมอ อยู่กับเราวันนี้เดี๋ยวนี้และตลอดไป คุณฟังครับดังนั้นความสำเร็จคือการดำเนินชีวิตให้มั่นคงถ้าเรารู้จักกับพระเยซู เราจะไม่มีวันเดินลำพังครับฝากไว้เป็นข้อคิดในวันนี้ครับ
thangchiwit พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมอบข้อคิด ความหวัง และกำลังใจ ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า